เพื่อนๆคะมาดูรถไฮบริดรุ่นใหญ่น่าใช้อีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้เป็นพี่ Accord Hybrid Tech นะคะ เป็นรถปี 2019 ราคาไม่ถึงล้านนะคะ นี่คันนี้นะ โอ้โห ทุกคนคะจะพูดยังไง จะพูดยังไง ดูไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์นะคะ คันนี้ก็เซ็นเซอร์รอบคันดูความหรูหรานะคะทุกคน ได้สีดำตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ ล้อเดิมเขาสวยมากๆ โอ้โห ทุกคนคะ สวยมากนะคะ นี่นะคะ ประตูท้ายนะคะ เปิดง่ายๆแบบนี้เลยภายในได้พื้นที่กว้างๆ เจ้าของเดิมดูแลดีมากเนาะรถคลาสนี้นะคะ จะบอกว่าพรีเมียมสุดๆเลยนะคะ ที่นั่งคนขับเป็นยังไงมาดูกันนะคะ นี่คือรถปี 2019 โอ้โหต้น โอ้โห สวยมากนะคะ มีซันรูฟด้านบนนะคะ เปิดรับแสงรับลมได้นะคะ คือสีเบาะแม่เอ้ย <laughs> สีเบาะสวยมากนะคะ มือทาบอกเลยนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction Paddle Shift Cruise Control ให้ครบชุดเลยนะคะ ระบบนำทาง Navigator จอตรงกลางขนาดใหญ่ๆนะคะ คอนโซลตกแต่งลายไม้สวยๆ เลย Wireless Charge นะคะ อยู่ในนี้แล้วนะคะ USB ใด ๆ ให้ครบชุดค่ะ Econ Mode Sport Mode EV Mode นะคะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้ให้ครบแล้ว สวยไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ เอาไปไม่เกินล้านค่ะที่ 999,000 บาทนะคันนี้ผ่อนเท่าไหร่นะ มาดูกัน ผ่อนอยู่ที่ 16,725 บาทเท่านั้นค่ะ